ทำไมอยู่ทุกวันนี้เนี่ยเขาห้ามไงเห็นคุตบอกันได้แบบชนิดทุกอย่าง ฮะ จะเอ็กซ์ไซส์ไปด้วยก็ได้คุตบอ จะพูดให้ขนาดไหนก็ได้จะหุกกลมกันอะไรกันขนาดไหนก็ได้มันทำไมมันเสรีมันยังไม่พออีกเลยในบ้านเมืองเนี้ย นี่หางานคนแถวบ้านผมก็บอกหางาน ถ้ามันไม่มีไอ้เมืองไอ้รัฐที่ว่านี้แล้วก็โต๊ะในแนะเรานี่จะเป็นยังไงลองว่าสิผ่านมาสองร้อยกว่าปีนี่ไม่ลงนรกกันหมดเลย ไม่ลงนรกกันหมดเลย ก็อยู่กันได้แหละครองตนได้ตายในอีหม่านได้รักษาศาสนาได้แหละปัญหาคือรักษาศาสนาไม่ใช่เรื่องดุนยา พอเอาเข้าจริงนะคุณเนี่ยจะบังคับใช้กฎหมายอิสลามได้เต็มร้อยหรือเปล่าทุกวันนี้ลองหาดูสักประเทศหนึ่งสิเอามาเอามาดูเนี่ยห้านิ้วเนี่ยใช้กฎหมายอิสลามเนี่ยครบสมบูรณ์เนี่ยลองหามาสิ แต่เราอยู่ในประเทศนี้เมืองนี้อัลลอฮฺประทานเนี่ยมัดให้มีสิทธิเสรีภาพมีความปลอดภัยในชีวิตและทรัพย์สินสองสิ่งหนึ่งอัลฮุรรียะเมอร์เดกามีแล้ว เรียกร้องเอกราชอีกเมอร์เดกาไหนลองว่าสิ เอกราชไหน ก็เราอยู่เนี่ยใครเขามากดขี่เราล่ะ ใครเขามากดขี่ลองว่าสิ ไอ้ที่แต่งตัวกันมาเนี่ยมีใครมาห้ามเราได้ไหม แต่ในขณะเดียวกันเราก็เห็นเนี่ยบรรดานักศึกษาที่ว่าเนี่ยเดินเรื่องอยากจะได้ประเทศกันเนี่ย นุ่งกางเกงยีนหัวเข่าขาดใส่เสื้อยืด แล้วก็สะพายนังสะพายเป้ แล้วก็ถือหนังสือเชกัวรา แล้วก็บอกเราต้องจิฮาดฟีซาบิลิลละผมเคยพูดพูดที่รามเนี่ยผมพูดเลยเชวาราเชกัวราเป็นพ่อมึงไง มึงจะจิฮาดฟีซาบิลิลละมึงเอาเชกัวราเป็นต้นแบบเลย ไอ้ที่มาเรียนที่รามมาเรียนที่ไหนแต่ที่ไหนกันเนี่ยแต่งตัวเป็นยิปปี้เนี่ยฮิปปี้เนี่ย ถามว่าซีเอ็มมันบังคับมึงหรือไง ไปดูที่ไอ้คนนุ่งสรงใส่เสื้อกุรงแต่งตัวเป็นมาลายูที่ไม่มีใครก็มาบังคับเนี่ย เต็มไปหมดแหละแถวนี้เนี่ยแต่ทำไมถึงจะต้องแต่งตัวเป็นยิปปี้ด้วยถามว่าซีเอ็มมันบังคับมึงหรือไง แล้วถ้ามันเป็นดินแดนกาเฟรฮัรบีแล้วมาเรียนทำไมเทชเนียมันเป็นดินแดนกาเฟรฮัรบีน่ะขึ้นมาเรียนทำไม ทำไมถึงต้องพูดแล้วไอ้ที่เราพูดอย่างนี้เพราะพวกเราไม่มีรั้ว เขาเขาไม่ถือว่าเราเป็นมาลายูมาลายูนี่ต้องมีรั้วรั้วก็คือบะฮซอ ฮิลังบะฮซอฮิลังบังซอภาษาพูดไม่ได้แล้วทุกวันนี้เราพูดจะกะนายูไม่ได้นี่ไม่เหลือแล้วความเป็นเผ่าพันธุ์มาลายูเหรอ ก็ช่างมันปะไร ก็มาลิกันมูดเขาไม่